เฮ้ย แมลงปอลูกแมลงปอมันอยู่ในบ้านอะฮัลโหล เต้าเหมียว เต้าเหมียวกับน้องไอ้โย นี่แมลงปอมันบินอยู่ข้างในลูกเห็นไหม พี่เหมียวมานั่งเฝ้าแมลงปอ
น้ำมันเนี่ยมันติดบอล
เออ
มันถูกได้ไหม
ถูกไม่ได้ครับมันอยู่ข้างในครับ น่าเอ็นดูนั่งเฝ้าพี่เหมียวตรงนี้ก็ได้
ดูน้องเขาพี่เหมียวไหม
ลูกนั่งเฝ้าพี่เหมียวก็ได้พี่เหมียวนั่งเฝ้าแมลงปออีกทีนึงครับ
แม่ปูมันตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็กเอาตัวประมาณ
พี่เหมียว พี่เหมียว
แมลงปอมันก็มีตัวขนาดเดียวไม่ใช่หรอ
ไม่ลิงว่า
ครับ
มันไม่จุบถ่ายเมื่อว่าลิงปอ
มากิบถ่ายแมลงปอด้วยไหนแมลงปออยู่ไหนมองไม่เห็นมันมืด